เฮ้ยมึงโรคจิตบ่นี่มึงแน่ผู้สาวกูบ่ มึงแน่ผู้สาวกูบ่
พี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อนพี่
มึงพากูมาทำไมเนี่ยที่เนี่ยกูไม่เข้าใจเลยร้อนก็ร้อน
จริง กูแอบชอบพี่แบทอยู่แล้วกูได้ยินว่ากูเห็นเขาลง status วันนี้ว่าเขาจะมาออกกำลังกายกับเพื่อน
ใครวะ
ก็คนก็คนที่กูแอบชอบไง
หล่อป่ะ
กูอ่ะ ไม่รู้กูไม่เคยเห็นเขาพูด
เอา
แต่เขาหล่อมากกูเลยจะมาตามแอบถ่ายรูปเขาว้าว ไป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 
เอาเอา คนนี้ คนนั้นเหรอคนนี้ปะคนนี้ปะ คนนี้ มากูถ่ายให้กูเอาหลายมุมกูเก็บทุกมุมเพื่อเพื่อนของกู
พร้อมละสามสองหนึ่ง
นี่มึง
มึงนี่กู
เห็นแค่เงายังหล่อ
จริง
คือแบบ
ดูความเว้า
สันฐาน
เลิศ กงอยู่
ตอนเย็นกินส้มตำกันไหม ไฟฟ้าปะ เราเดินไปหาเพื่อนปัดกัน
อะไรเนี่ยมาแล้วแบบอยู่ก็โผล่มา
จริง
เห็นนะทำอะไรกันอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะทำอะไร
มี
ไม่มี
มีเห็นเมื่อกี้
ไม่มี
มี
มีก็ได้ทำไม
เธอทำอะไรกัน
ก็แค่แอบถ่ายคนที่ชอบ
จริง
แบบนี้ไม่โอเคเลยนะ มันไม่ดีอ่ะ มันผิดกฎหมายนะรู้ไหม
แอบถ่ายแล้วเก็บไว้
ดูกันเอง
ดูกันเอง
พี ดี พี เอ อ่ะรู้จักไหม
กฎหมายปีไหนวะ รู้เลย
เออก็ก็ก็ไม่มีใครรู้ด้วยเพราะมีใครไปเผยแพร่
จริง
แกทำแบบนี้ไม่ดีเลยรู้ไหม
ถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้อีกนิดเดียว ฉันจะตบคุณให้คว่ำไปต่อหน้าต่อตาคุณมาก
ลบออกเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นพวกเราจะไปแจ้งความ
หลักฐานมีเปล่า
มีโทรศัพท์เธอไง
ลบก็ได้
ไม่มีแล้ว
อ่ะเอาไปเช็ค
อืมไม่มีแล้ว
อืมอ่ะขึ้น
จะดีได้ไหม
อืม
ฉันไม่กลัวหรอกกฎหมายน่ะ
เออ
แค่อยากลบให้พวกเธอสบายใจเฉย
จริง
ใช่
พอใจยัง
เห็นว่าพวกเธอเป็นเพื่อนเรา
ก็แค่อยากเตือนด้วยความหวังดี
อืมขอบคุณตามมึงไป
ลม